ออะกะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิโตภะคะวะตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกเทวาโมตานังวุทโธภะคะวะติอิติปิ

ตอดทันติดวารในผูกพัฒษาผู้ร้องอและคณาจารย์พระปานเรื่องเจอที่ผ่าน ขอจเจริญพรสัทธาสาธุชนทุกท่านวันนี้วันวิสาขบาูชาซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของคอง์พระบร,รมศาสดาของพวกเราทั้งหลายวันนี้หลายท่านได้มีจิตใจที่อิ่มเอิบได้สมบุญตักบารได้เวียนเทียน คือได้ไวพระสมนุนไม่ว่าจะที่วัดก็ตามหรือที่บ้านก็ตามสิ่งสําคัญนั้นขอใจของท่านให้น้อมรับรู้ถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สําคัญที่สุดและโอกาสวันสําคัญวันนี้อาตมาภาพขอน้อมนําหลักธรรมเพื่อแนวเป็นแนวทางการประพฤติปฏิบัติอยู่ในยุคสังคมปัจจุบันขอท่านทั้งหลาย ได้ดำรงให้มีสติสัมปชัญญะในการกำกับชีวิตของตัวเองไม่ว่าเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นโรคภัยคข้เจ็บท้งลายจะเกิดขึ้นเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นก็ตามขอท่านทั้งหลายรักษาใจของท่านอย่างมีสติอย่างมีสัมปชัญญะให้รู้เท่าทันสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นด้วยเป็นปัจจุบันขอท่านทั้งหลายทำใจให้เบิกบ,บานทำใจให้แจ่มใส ล้ำลึกนึกถึงแต่คุณงามความดีสิ่งเหล่านี้จะเป็นเกราะป้องกันให้กับท่านทั้งหลายรอดพ้นจากสิ่งท้งหลายท้งปวุงได้องค์สุรพระสัมมาสัมพุรธเจา้าพระองค์ท่านทรงตรัสสอนให้เราทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในกรอบของคุณงามความดีขอท่านตั้งมั่นอยู่ในหลักของศีลหลักของสมาธิหลักของปัญญาให้ได้ทุกครั้งกระาจิตของท่านอย่าตก จะได้วันไหวจะได้กังวลน้อมนำหลักธรรมคำสอนพระเจ้าว่าทุกสิ่งตัวอย่างนั้นย่อมมีเหตุและเป็นปัจจัยกำมันเองเมื่อเราสร้างเหตุดีอน,นาคตก็จะดีเองดังนั้นขอท่านทั้งหลายในวันโอกาสวันวิสาขาบูชาตั้งกัลยาณจิตของตัวที่เกิดขึ้นปลูกความรักความเมตตาให้เกิดขึ้นในใจแพร่เมตตาใหกับสรรพสัตว์ทั้งหลาย กับเพื่อนลมโลกให้มีความสุขความเจริญพ้นจากทุกภัยพ้นจากอุปสรรคนานาประการทำทจิตใจให้เบิกบานแจ่มใสเชตุวัาชีวิตขอนท่านจะไีแต่ความสุขความเจริญในโอกาสวันวิสาขบูชาในวันนี้ขอบารมีธรรมก็เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณงามความดีทั้งหลายได้คุ้มครองได้ปกปักรักระทุกท่าน ให้มีความสุขกายให้มีความสุขใจจงทุกประการเธอ